พวกเราไม่ได้รับการแก้ไขเลย แต่พวกเรา ได้รับให้แค่ว่าเจ็บวันนี้ วันนี้เจ็บกับหมูขึ้นราคา ไก่ขึ้นราคา เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็บกับน้ำมันแพง คือเราโดนทำให้เจ็บเพื่อที่จะมีภูมิต้านทานในเรื่องความเจ็บปวดในวันรุ่งขึ้นวันต่อๆไป เราออกมาพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น คนก็เลยคง เอ๊ะออกมาพูดทำไม เราเป็นนักแสดงนี่ทำไมไม่เล่นละครล่ะทำไมพูดเรื่องอื่นๆทำไม แต่ความเข้าใจตรงนั้นนะมันเป็นความเข้าใจของคนอื่น แต่ความเข้าใจของตัวเราอะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราเห็นปัญหาแล้วเราก็แค่อยากจะออกมาบอกถึงปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข สวัสดีค่ะ พี่อ๋อมสกาวใจนะคะ รัฐประหารปี 57 พี่อ๋อมเห็นว่าเราใช้รัฐประหารเนี่ยในการแก้ปัญหามาค่อนข้างหลายครั้งมากแล้วอ่ะมันคือการหมักหมมปัญหา ถ้าเกิดมันดีจริงอ่ะมันก็ควรที่จะแก้ไขได้แล้วแหละถูกไหมแล้วพี่อ๋อมก็มองดูคณะผู้บริหารเนี่ยที่เกิดจากการรัฐประหารเนี่ยเขาทำงานกันยังไง พอเรามองเห็นปุ๊บเราก็เห็นถึงว่าโอ้มันมีปัญหาเยอะแยะเนอะแล้วก็รู้สึกว่าตรรกะต่างๆอ่ะมันบิดเบี้ยวเยอะมาก จนมา ระเบิดจริงๆก็คือเรื่องโรคระบาดโควิดที่เข้ามาค่ะใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเรามองว่าปัญหามันเกิดขึ้นเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนไม่พอ เรื่องแอปล่ม มีข่าวว่า VIP ได้ฉีดก่อน คนล้มตาย มันก็เลยสะท้อนว่าแบบคุณภาพชีวิตของประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละ มันแย่มากในช่วงนั้นนะ ก็เลยออกมาพูดเนี่ยแหละค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศนี้เราก็ติดตามมาโดยตลอดนั่นแหละ แต่ที่ผ่านๆมาโซเชียลอ่ะมันก็ยังไม่ขนาดนี้ถูกไหมคะ เราออกมาพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น คนก็เลยคงเอ๊ะออกมาพูดทำไม เราเป็นนักแสดงนี่ทำไมไม่เล่นละครล่ะทำไมพูดเรื่องอื่นๆทำไม แต่ความเข้าใจตรงนั้นนะมันเป็นความเข้าใจของคนอื่น แต่ความเข้าใจของตัวเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราเห็นปัญหาแล้วเราก็แค่อยากจะออกมาบอกถึงปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข พี่อ๋อมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเสียงที่เราออกมาพูดเนี่ยที่มันดังอ่ะก็เพราะว่าประชาชนทุกๆคนให้เรามาจริงไหมสิ่งที่พวกเขาให้เรามาสิ่งเนี้ยมันคือชื่อเสียงที่พี่อ๋อมได้มา30 กว่าปีเราก็ใช้ชื่อเสียงตรงนี้นั่นแหละออกมาตอบแทนบุญคุณพวกเขาออกมาช่วยเหลือพวกเขาในตอนที่ประชาชนทุกคนตอนนี้กำลังเดือดร้อนถ้าพี่อ๋อมไม่ออกมาพูดในตอนที่พวกเขาเดือดร้อนแล้วจะให้พี่อ๋อมออกมาพูดในตอนไหนอะคะตอนที่ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่า happy ดีใจแบบว่ามีชีวิตที่ดีแล้วคุณภาพชีวิตที่ดีอะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องออกมาพูดอะไร เพราะว่าทุกคน happy แล้วถูกไหมคะแต่ตอนนี้ทุกคนแย่อยู่ ก่อนที่เราจะออกมาบอกถึงปัญหาเนี่ยเราคิดก่อนแล้วว่าตัวเองเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างไตร่ตรองมาตลอดแล้วแหละว่าเอายังไงดีเราจะมองถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันน่ะให้มันผ่านไปเฉยๆหรอถามตัวเองอยู่ตลอดนะว่าแบบเอ้ยฉันเห็นปัญหาแล้วฉันจะมองผ่านไปเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้ลูกหลานเราใช้ชีวิตให้มันชินชากับปัญหาเนี้ยไปวันๆเหมือนที่ผ่านๆมาตลอดเหมือนเราอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วมาโดยตลอดเหรอเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ผิดนี่ค่ะที่จะออกมาบอกถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เราอยู่ในประเทศนี้ซึ่งมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราใช้ชีวิตอย่างนี้ไปวันๆในการที่เรามองเห็นปัญหา แล้วเราไม่เครียดกันหรอคือตื่นมาคุณจะกินอะไรจะมีเงินไปเติมน้ำมันหรือเปล่า8ปีที่ผ่านมาเราตื่นมากับ8ปีตอนนี้เราตื่นมาคือคุณภาพชีวิตทุกอย่างเหมือนเดิมหรืออาจจะแย่ลงด้วยซ้ำเพราะมันมีโรคระบาดเข้ามามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวก็คือเฮ้ยเศรษฐกิจมันแย่ลงค่าครองชีพเท่าเดิมคุณภาพชีวิตทุกคนเป็นแบบนี้คุณยังมีหน้าไปซื้อของเล่นอีกเหรอแก้ปัญหาเฮ้ยประชาชนปากท้องเขาก่อนพูดในเรื่องเศรษฐกิจอีกเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะโอ้โหสุดยอดเลยอะให้พวกเราใช้เตาอั้งโล่เหรอหรือว่าให้ไปปลูกผักชีเหรอหรือว่าแบบเฮ้ยน้ำท่วมให้ไปปลูกบ้านมันที่สูงเหรอคือมันตรรกะแต่ละเรื่องหรือคำพูดที่เขาพูดให้พวกเราฟังแต่ละเรื่องอะคือเรางงอะพวกเราไม่ได้รับการแก้ไขเลยแต่พวกเรา ได้รับให้แค่ว่าเจ็บวันนี้เจ็บกับหมูขึ้นราคาไก่ขึ้นราคาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็บกับน้ำมันแพงน้ำมันขึ้นแก๊สหุงต้มแพงคือเราโดนทำให้เจ็บเพื่อที่จะมีภูมิต้านทานในเรื่องความเจ็บปวดในวันรุ่งขึ้นวันต่อๆไป ใช่ค่ะต้องการให้คุณภาพชีวิตของประชาชนที่เขาเดือดร้อนคนในประเทศไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนไทยอะค่ะดีขึ้นอยากให้แบบภาคภูมิใจว่าแบบเฮ้ยอยู่บ้านเนี้ยแล้วมันแบบเป็นบ้านที่แบบอบอุ่นเป็นบ้านที่โคตรดีเลยว่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่บ้านนี้แล้วแบบไปอยู่ที่อื่นมันดีกว่าปะวะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไงอยากให้อยู่ที่บ้านเราอะแล้วมันเป็นบ้านที่แบบว่าเจ๋งที่สุดในโลกอะตอนนี้อ๋อมเชื่อว่าทุกคนน่ะก็คงมองแล้วก็อิจฉา คนอื่นๆที่เขาบอกว่าเฮ้ยอยู่ประเทศนี้สวัสดิการเขาดีจังเลยอะแต่ค่าครองชีพเขาแพงใช่ค่าครองชีพเขาแพงแล้วไงอะเขาก็ได้รับสวัสดิการได้รับการดูแลจากรัฐได้รับการดูแลจากผู้บริหารของประเทศเขาได้นั่งรถไฟฟ้าฟรีได้ คุณภาพชีวิตที่ดีได้เรียนโรงเรียนฟรีได้รับเงินตอบแทนในการที่เวลาไม่ได้ทำงานแล้วไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอยู่นี่แล้วแบบเฮ้ยฉันรับราชการแล้วฉันจะได้บำนาญบำเหน็จอย่างเดียวคือคุณทำงานอิสระก็ไม่ได้รับการตอบแทนอะไรหรอ เขาเป็นอนาคต ส่วนรุ่นพี่อ๋อมอ่ะมันคือประสบการณ์ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้อนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นยังไง เราก็ใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละมาประยุกต์เข้าด้วยกัน อยากจะให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าอยากให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้า ฟังเด็กๆ ฟังน้องๆ ฟังรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา คือผู้ใหญ่ไม่ใช่อาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วจะแบบว่าเก่ง ฉันเก่งที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย โดนน้ำร้อนร่วมมาก่อนหรือเปล่า รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ใช่ว่าถูกทุกเรื่องนะคะ มันก็ต้องฟังบ้างว่าอ๋อรุ่นนี้เขาไปถึงไหนแล้ว แม่อ๋อมก็อยากจะฝากน้องน้องๆเด็กๆ เราก็จะคอย support ลูกๆทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลานๆลูกๆของเราทุกคนอ่ะจะทำได้ สิ่งที่แบบเราทำกันอยู่อ่ะเราก็ทำเพื่ออนาคตไง เราทำเพื่อลูกๆหลานๆของเรา เราเรียกร้องไป เราพูดถึงปัญหาไป ปัญหาต่างๆ มันจะค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ที่เขาจะได้รับผลดีในตรงนั้น ได้รับความเจริญในตรงนั้น มันมีคำถามหนึ่งที่เราได้ยินมาว่าแบบว่าการเมืองมันน่าเบื่อเป็นเรื่องแบบมันไกลตัว ไม่การเมืองอยู่รอบๆตัวเราเลยอะคุณภาพชีวิตสาธารณูปโภคค่านู่นนี่นั่นใช้ชีวิตรอบตัวเรามันคือเรื่องของการเมืองทั้งนั้นเลยอะค่ะพี่อ๋อมก็เลยออกมาพูดไงให้ทุกคนเข้าใจว่าการเมืองนี่แหละมันคือเรื่องรอบๆตัวเราคุณจะเพิกเฉยต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วให้มันชินชาไปเรื่อยๆจะไม่ออกมาบอกเลยเหรอว่าเฮ้ยแก้ไขได้แล้วตรงนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำสักทีมันไม่ใช่แค่เฉพาะวงการบันเทิงที่อยากให้ตื่นตัวค่ะอยากให้ตื่นตัวในทุกๆคนค่ะเพราะเราคือคนไทยเราอยู่ประเทศไทยเราอยู่ประเทศที่กำลังพัฒนาไม่ใช่ประเทศที่เจริญแล้วหรือพัฒนาแล้วเราอยู่ประเทศที่กำลังพัฒนามานี่อายุ 45 ปีแล้วค่ะอยู่ประเทศที่กำลังพัฒนามา 45 ปีแล้วรุ่นพ่อเราอยู่ประเทศที่กำลังพัฒนามา 70-80 ปีแล้วมันนานไปแล้วพัฒนาได้แล้วประเทศเราต้องเป็นประเทศที่เจริญแล้วตื่นตัวได้แล้วค่ะอย่าอยู่นิ่งเฉยไม่ต้องออกมาบอกหรอกไม่ต้องออกมาพูดหรอกเดี๋ยวเขาก็ทำเองนักการเมืองเดี๋ยวเขาก็จัดการกันเองเลือกไปดูก็ได้คนเดิมเบื่อแล้วคือเลือกไปก็เท่านั้นเวลาไปเลือกตั้งก็งดออกเสียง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 ถ้าเกิดว่าเสียงหนึ่งที่งดออกเสียงไปกับการที่เราได้คนทำงานมาทำไมคุณไม่กาให้เขาอ่ะเราไม่รู้ว่านักการเมืองคนไหนเป็นคนดีบ้างแต่ทุกคนน่ะดูผลงานเขาสิดูผลงานที่ผ่านมาเขาเรามีกฎหมายไว้ทำไมอะคะเราให้กฎหมายเป็นตัวชี้วัดสิให้กฎหมายเป็นตัวจัดการเป็นคนตัดสินว่านักการเมืองคนไหนดีหรือไม่ดีฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนตื่นตัวออกมาพูดได้แล้วค่ะพูดได้ค่ะการเมืองเป็นเรื่องของเราของทุกๆคน